สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆของวันนี้นะครับผม เราก็ได้นำยามาให้น้องลักกี้กินนะครับนี่นะครับยาซาเล้งหนึ่งนะครับหนึ่งซาเล้งนะครับพ่อขวัญก็บรรทุกมาให้น้องไว้กินนะครับ ตอนกลางวันนะครับ เมื่อตอนกลางคืนก็กินหมดแล้วนะครับ เมื่อวานก็เอามาให้เต็มเลยนะครับกินหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอามาให้กินตอนกลางวันอีกเนาะ มีหญ้าเขียวๆนะครับ ชอบอยู่แล้วนะครับหญ้ากำลังอ่อนๆกำลังกินพอดีเลยนะครับนี่นะครับ น้องกำลังเอาลงนะครับ น้องกายกำลังเอาลงวันนี้ <laughs> น้องกายนะครับ เป็นลูกสาวของพ่อขวัญเองนะครับ ผมมาช่วยนะครับ มาช่วยเอาหญ้าลงให้น้องลักกี้กินนะครับ วันนี้นะครับ ก็อนาคตก็จะได้เลี้ยงช้างต่อจากพ่อขวัญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้น้องจะสนใจเรื่องช้างหรือเปล่าเนาะตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับ ยังศึกษาอยู่นะครับเนาะ ก็มาช่วยพ่อนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปเรียนนะครับ ช่วงนี้เขาไม่ได้ให้ไปเรียนเนาะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เรียนออนไลน์เอานะครับ ตรงนี้นะครับ พอเป็นโรคโควิดนะครับ ก็ไม่ได้ไปเรียนนะครับ น้องก็มาช่วยพ่อนะครับ มาช่วยพ่อตัดหญ้าให้น้องลักกี้นะครับ ได้กินนะครับ สาวสวยของเราว่าไงนะครับ กินหญ้าหมดหรือเปล่าเนาะวันนี้นะครับ น่าจะกินหมดอยู่นะครับ วันนี้ <laughs> นะครับผม <coughs> มียางรถคู่ใจด้วยน่าจะนอนอยู่นะครับดูสิครับได้นอนหรือเปล่าโหลอยนอนอยู่นะครับ นอนอยู่นะครับ เมื่อคืนเนาะน่าจะนอนพักผ่อนสบายใจอยู่นะครับลักกี้เริ่มจะหายเหนื่อยแล้วนะครับ เริ่มจะหายเหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่า เดินทางมาไกลเนาะก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะหายเหนื่อยแล้วเนาะลักกี้เนาะก็เริ่มจะหายเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เนื้อตัวก็ดำเลยนะครับ ถูต้นไม้ขัดต้นไม้นะครับ อยู่ที่นี่มีต้นไม้ถูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผม แต่กลางคืนก็จะยุงเยอะนิดหนึ่งครับ ยุงเยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นป่าเนาะ เป็นป่าครับมันมีเป็นมันมีที่โล่งนะครับ มันมีที่โล่งนะครับ อากาศถ่ายเทมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ตอนกลางวันก็ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนเนาะ ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ บังอยู่นะครับ แต่ถ้าฝนตกมาก็เปียกหมดเหมือนกันนะครับ เปียกหมดเหมือนกันนะครับ ผม เพราะว่าไม่มีที่บังฝนนะครับ แต่พี่บังแดดก็ดีใจแล้วนะครับน้องจะได้ไม่ร้อนนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ผมน้องทองเงินเป็นไงนู่นน้องทองเงินครับ อยู่นู่นเลยนะครับ น้องทองเงินนะครับ ถูต้นไม้เล่นนะครับ เมื่อคืนก็นอนอยู่ใกล้กันแน่นอนนะครับเป็นรอยนอนอยู่นะครับตรงนี้ ก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกับน้องทองเงินก็ไม่เหงาเท่าไหร่นะครับ น้องลักกี้นะครับ ก็มีเพื่อนน้องทองเงินด้วยนะครับนู่นนะครับถูต้นไม้ใหญ่เลยทองเงินนู่นนะถูต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ โอ้ยดีใจคันคันครับ ต้นไม้หักไปหลายต้นแล้วนะครับ <laughs> เล่นกลางคืนนะครับลักกี้นะครับนูนหักไปต้นหนึ่งแล้วนะครับ สงสัยยุงกัดหรือเปล่าเอามาปัดยุงนะครับผม เสร็จหรือยังลูกเสร็จยัง เสร็จแล้วนะครับ แม่ควานน้อยเอาหญ้าลงเสร็จแล้วนะครับ ไว้ให้น้องลักกี้กินนะครับ ตัวนี้นะครับ <laughs> แม่ควานน้อยของเราขยันเหลือเกินเนาะ มีเชือกหนึ่งครับอยู่นู้นครับอีกเชือกหนึ่งนะครับนู้นครับผูกใกล้ๆกันนะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับอยู่ที่นี่ก็จะผูกช้างเยอะหลายเชือกเลยนะครับอยู่ที่นี่นะครับเป็นที่พักช้างเลยก็ว่าได้เนาะเป็นที่พักช้างที่ตกงานนะครับตกงานเนาะก็ <coughs> บางท่านก็ยังไม่มีบ้านนะครับยังไม่มีบ้านให้น้องช้างอยู่ก็ผูกไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมากันเนาะเพิ่งกลับมาก็ยังไม่มีบ้านนะครับ ยังไม่มีที่อยู่แล้วก็อยู่กับธรรมชาติไปก่อนครับอยู่กับป่าไปก่อนครับไม่เป็นไรเนาะมีบังแดดก็ยังดีแล้วนะครับมีบังแดด บังฝนไม่เป็นไรนะครับก็ชอบฝนอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าฝนตกหนักๆช้างก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับมีที่บังแดดก็ยังดีมากๆเลยนะครับที่ตรงนี้เนาะเป็นที่ให้น้องช้างได้ผูกกันนะครับน้องช้างที่ตกงานมาจากหลายๆที่เลยนะครับหลายๆที่เลยนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆก็ร่มรื่นเย็นสบายดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับอากาศก็ดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับแม่ควาญน้อยไปกวาดขี้ช้างเร็วลูก ตอนนี้กำลังฝึกแม่ควาญน้อยนะครับให้ทำงานนะครับเป็นทำงานนะครับน้องไม่ได้ไปเรียนนะครับอันนี้ทำงานก่อนนะครับ แม่ควาญน้อยของเรานะครับน้องกายน้องกาย <laughs> น้องกายขยันเหลือเกินวันนี้นะครับโอเคนะกวาดเลยลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเปื้อน น้องกายก็ไม่ได้ไปเรียนนะครับไม่ได้ไปเรียนเรียนแต่ออนไลน์นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ให้ไปเรียนนะครับให้เรียนอยู่ที่บ้านนะครับให้เรียนอยู่ที่บ้านครับน้องก็มาช่วยพ่อนะครับมาช่วยพ่อนะครับมาทำงานกวาดขี้ช้างนะครับกลัวพ่อจะเหนื่อยนะครับ อ้าวลักกี้ นี่นะควานต่อไปลักกี้ก็คงจะคุ้นเคยกับน้องกายดีนะครับผมเพราะว่า อยู่ด้วยกันได้อยู่นะครับผม ลักกี้ก็ใจดีมากๆเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับเอาเข้าไปกวาดเลยลูกไม่เป็นไร อันนี้เป็น เศษนะครับเศษขยะเศษขี้ช้างนะครับเราต้องทำความสะอาดให้สะอาดนะครับถ้าอย่างนั้นน้องก็ช้างก็ไม่กินนะครับผม ลักกี้ก็ย้อนยืนมองนะงงใครเนาะมาทำความสะอาดให้เรานะครับงงหรือเปล่าลักกี้ <laughs> งงนะครับงงนะครับโอเคนะครับหนูครับเอากวาดไว้กองตรงนี้แหละลูก เราต้องทำความสะอาดพื้นที่นอนทุกๆวันนะครับเพราะว่าเราปลูกหลายวันเนาะไม่ใช่ปลูกวันเดียวนะครับถ้า พื้นที่สกปรกน้องก็ช้างก็ไม่ค่อยกินหญ้าได้นะครับเป็นยังไงนะครับยางรถ ห่วงไว้ห่วงไว้ห่วงไว้เคลียร์ไว้กลัวพ่อควานเอาอีกแล้วใครจะเอาไปทำไมยางรถน้องหนู ชอบเหลือเกินครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็คงจะได้ไปเดินเล่นไปอาบน้ำก่อนครับเอายืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่นี่เราผูกยาวอยู่แล้วนะครับน้องช้างก็ได้แคลบขยื่นตัว เยอะเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เยอะนะครับพื้นที่เยอะนะก็ผูกให้น้องได้อยู่ แบบนี้เลยนะครับเดินเล่นทั้งคืนได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ จะยืดเส้นยืดสายดีนะครับถ้าผูกสั้นๆนะครับน้องช้างก็จะ ไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายนะครับเข้าไปผูกเอา มุดไปเลยก่อนไง มุจิเลยปกละ อาจิกรอว่าไหม ดูนะครับให้แม่ควานน้อยน้องกายวันนี้นะครับมาช่วยพ่อนะครับทำความสะอาดพื้นที่น้องลักกี้ของเราเนาะวันนี้นะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ <laughs> ตื่นไปตัดหญ้าแต่เช้านะครับกับพ่อเลยนะครับผม เดี๋ยวก็คงจะไปเรียนอีกนะครับไปเรียนออนไลน์นะครับไปเรียนออนไลน์ไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็ตอนเช้าๆก็มาช่วยพ่อก่อนนะครับตอนนี้เนาะ ลักกี้ ทักทายหน่อยเร็ว มันไม่เหนื่อยหอบเลยแบบนั้นเลยลูก หัดให้ทำงานก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็น้องไปเรียนนะครับช่วงนี้ไม่ได้เรียนนะครับก็มาช่วยพ่อนะครับโอเคจ้า ลักกี้ ไปทำความสะอาดพื้นที่ให้ก่อนนะครับน้องกายทำความสะอาดให้ก่อนเนาะ เราคือมีเพื่อนนะพ่อควานเยอะเลยนะครับ <laughs> มีควานช้างน้อยด้วยนะครับน้องลักกี้นะครับ เดี๋ยวก็คงได้เห็นน้องกายนะครับขี่ช้างนะครับวันข้างหน้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกขี่ช้างเลยนะครับไม่เคยขี่ลักกี้เลยนะครับ <laughs> เคยขี่ตั้งแต่เล็กๆนู่นนะครับแต่ยังไม่รู้ภาษาเนาะพอเผาควานก็พาขึ้นขี่นะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับน้องโตแล้วนะครับพ่อควานก็ไปอยู่ภูเก็ตนานเนาะน้องก็ <coughs> ได้เรียนแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็เริ่มโตก็เริ่มหัดทำงานกับอยู่กับคลุกคลีกับน้องช้างนะครับน้องช้างนะครับน้องกายเนาะ เอาเลยลูกกวาดมาเลย กอกจะเลยกี่ กวาดแล้วก็ วันนี้มาทำความสะอาดพื้นที่น้องลักกี้นะครับ <coughs> สะอาดแล้วนะครับตัวนี้ เราต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ ควานน้อยของเรานะครับ <laughs> เป็นลูกของพ่อควานเองนะครับเป็นน้องกายนะน้องกาย เริ่มจะชินแล้วลักกี้เริ่มจะชินแล้วนะครับลักกี้เป็นช้างที่เข้าได้เลยนะครับเข้าได้ง่ายนะครับไม่เป็นไรนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้น้องกายแบกย่ามให้น้องลักกี้ก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนาะพื้นที่ก็สะอาดแล้วนะครับลักกี้นะครับโอเคนะครับ เอาให้กิน เอากินเลย ไว้ข้างหน้าใกล้ๆต้นไม้นะ ตรงนี้มัน ตรงนั้นแหละอ๋อ เอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกแบกหนึ่ง เดี๋ยวน้องกินหมดแล้วค่อยมาแบกเอามาให้กินอีก อร่อยอร่อย เดี๋ยวคงจะพาไปกินน้ำก่อนแล้วนี่หิวน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค เป็นหญ้าที่เราปลูกเผื่อไว้ให้น้องลักกี้กินนะครับ ตอนกลับบ้านนะครับ ก็สวนหนึ่งนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวตัดอีกสักพักก็คงจะหมดนะครับ ไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ โอเคครับ ได้กินแล้วลักกี้ดีใจหรือเปล่าครับ ดีใจมากเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับอ้าวโอ้ย รู้จักน้องกายน้องกาย รู้จักนะครับเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆนะครับตอนนี้ก็น้องก็โตแล้วเนาะ